โอเคครับผมก็สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้เนี่ยเราก็อยู่กันในเกม ToiletTowerDefense นะครับ อยู่กับผมเองหุ่นยนต์คนเดิมนะครับเนาะ ก็ในวันนี้เนี่ยเราก็อยู่กันในเกม Toilet นะ ก็ในวันนี้เราจะไปเล่น map ใหม่กันนะคนดู ด่านใหม่นั่นเองนะเป็นด่านไอ ไข่นะครับผมในอีเวนต์ไข่ Easter นั่นเองนะคนดูนะ ก็หลังจากที่ผมนั้นไป survey ดูมาเนี่ยเขาใช้ตัวละครเนี่ย2ตัวนะครับ ก็จะเป็น Green Lantern กับเจ้าตัว Black Clover นะคนดูอยู่ตรงนี้นะ จะเป็นตัวละครใน Black Clover นะครับระดับสีทองนั่นเองนะคนดูนะนี่อันนี้นะครับระดับ Legendary นั่นเองนะครับ เขาใช้2ตัวนี้ในการลงผ่านด่านนะ ซึ่งบอกเลยว่าตึงๆนะครับ และคนที่ลงก็คือน้องชายผมเองนะครับไลออนเกมเมอร์นั่นเองนะ ก็สามารถไปดูคลิปเขาได้นะครับผม ก็ผมก็ดูไลออนมานิดนึงนะ ไม่รู้ว่าจะเอามาทำตามได้หรือเปล่านะครับ ก็เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับว่าจะไหวหรือเปล่านะคนดูนะ หลังจากที่ไปดูสูตรมานะครับ ไม่รู้จะทำตามสูตรได้หรือเปล่านะ ดูครั้งเดียวแต่ไม่รู้ลืมหรือเปล่านะคนดู โอเค ก็เดี๋ยวเราไปลองเล่นกันดูนะครับใน map ใหม่นะ มาดูกันนะครับว่าเราจะชนะหรือเปล่านะคนดู เจอกันในเกม ก็นะครับสำหรับใครที่อยากได้ตัวละครใน ToiletTowerDefense นะครับผมขอแนะนำเว็บนี้เลยนะครับ Bew PaKorn นะครับมีตัวละครให้เราซื้อมากมายนะครับผมนะไม่ว่าจะเป็น TV Spider นะครับหรือไม่ก็เป็น Engineer นะครับผมนะแล้วก็ยังมีไก่ตันให้เราเลือกซื้อกันด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นไก่ตันเพชรนะครับหรือไก่ตันเงินก็มี นอกจากนั้นก็ยังมีเพชร Simulator นะครับที่จะมีตัว damage ในแต่ละอัปเดตมาขายแบบตึงๆกันเลยทีเดียวนะครับผมนะแล้วก็ยังมีเพชรนะครับให้เราสามารถเลือกซื้อกันได้เลยนะครับผมนะก็อย่าลืมมาเลือกซื้อเลือกหากันได้นะครับผมนะเว็บนี้เลยนะครับ Bew PaKorn นะครับผมนะผมจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับไปเลือกซื้อเลือกหากันได้เลยนะครับผมโอเคครับผมก็ตอนนี้เข้ามาในเกมกันแล้วนะครับผมเราก็จะวางเงินก่อนนะคนดูตรงนี้นะ ตัวเงินนะครับ วางตัวเงินก่อนนะ ถ้าจำไม่ผิดเราจะวางตัวเงิน3ตัวนะครับเนาะ วางตัวเงินตรงนี้3ตัวนะครับ แล้วเราก็จะมาวาง Green Lantern ตรงนี้หรือเปล่า อันนี้ฉันก็ไม่ค่อยแน่ใจ แต่อาจจะใช่หรือเปล่า อันนี้ไม่รู้เหมือนกัน ทำไมมันช้าแท้ skip เร็วๆดีน้อง วางตัวเงินตรงนี้นะครับผม ตรงนี้อีกตัวหนึ่งนะ โอเค โอเคเนาะ skip ไปแล้วนะ โอเคครับ วางตัวเงินตรงนี้อีกตัวหนึ่งแล้วก็วางเจ้านี่ตรงนี้นะครับผม สวยนะ วางเจ้า Green Lantern ตรงนี้นะครับ ใช่หรือเปล่านี่ผมก็จำไม่ได้นะ วางถูกหรือเปล่าวะกู น่าจะวางผิดหรือเปล่าอันนี้ วางผิดหรือเปล่าวะ วางผิดแน่เลยอ่ะ โอเคนะวาง Green อีกตัวหนึ่งตรงนี้นะครับผม โอเค จะได้ช่วยกันทำ damage นะครับผมขายแป๊บ น่าจะวางผิด น่าจะให้มันแบบถึงตรงเนี้ย โอเค โอเค เสร็จก็มาอัพตัวนะคนดูตัวเงินนะครับ ให้มันเป็นเลเวล2นะคนดู นี่ผมจำไม่ได้นะผมก็มั่วส่งอะน้อง นะครับเสร็จแล้วไงต่อวะมาอัพ Green นะคนดูอัพ Green 250อันนี้อัพตรงนี้แล้วก็มาอัพเจ้าตัวซานต้าต่อนะคนดู นะครับ อันนี้ผมก็จำไม่ได้นะผมก็ใช้วิธีการแบบ มั่วส่งอะนะครับมั่วส่งเอานะคนดู โอเคหลังจากเป็นเลเวล3เนี่ยเราก็จะมาไล่อัพ Green Lantern ต่อนะคนดูใช้600นะครับอันนี้ก็600เหมือนกันนะรอตังค์แป๊บ โอเคนี่ก็600เหมือนกันสวยนะครับต่อไปก็มาอัพเจ้าตัวนี้ต่อนะคนดูไอตัวอะไรนะซานต้านะคนดูใช้800นะคนดู นะครับบอกเลยว่าตึงๆนะตอนนี้ โอเคอัพอีกตัวนะครับ800และก็อีก800โอเคแล้วก็มาอัพเจ้า Green Laser ต่อนะอันนี้ใช้ 1,500นะคนดูโอเคอัพเลย 1,500สวยนะครับผม บอกเลยว่าตึงจัดแล้วก็อีกตัวหนึ่ง 1,500เรียบร้อยนะต่อไปเนี่ยเราจะไล่วางเจ้าตัวนี้แล้วนะคนดูนะเหมือนจะวางตรงนี้หรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะครับผมก็มั่วส่งอะนะ มั่วส่งอะมั่วส่งอะ โอเคให้ Green Lantern ทำ damage ไปนะครับผม โอเคเราเริ่มวางเลยนะครับตรงนี้นะ ระดับการมั่วส่งในขั้น10นะครับ ถูกป่าไม่รู้วันนี้ คนมั่วส่งเลย แล้วก็ตรงนี้ อันนี้ใช่ป่ะไม่รู้นะคนดูแต่แบบนี้แหละเอาเป็นว่ามันคือแบบนี้แหละครับ มันคือแบบนี้แหละชิว แบบนี้ชิวแน่นอนอันนี้ แล้วก็วางตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ ตรงนี้ เป็นไง ชิวครับผมเขาเรียกวางชิวโอเคต่อไปเนี่ยผมมาอัพตัวตังต่อนะโอเคครับตอนนี้ให้ตันเนาะ โอเคครับหลังจากที่เราอัพอย่างละขั้นนะคนดูเป็นขั้นที่5แล้วนะ3ตัวนะคนดูเราก็มาเริ่มวางต่อนะคนดูจะได้ช่วยกันทำ damage นะครับ เนาะพอเริ่มวางเสร็จปุ๊บก็กลับมา อัพตังเหมือนเดิมนะก็ถ้าเรามีตังเนี่ยเราก็จะได้อัพให้มันเต็มไวๆนะคนดู2,000เนาะ อ๋อมาไม่ได้แล้วนะตันแล้วนะคนดู ก็มาอัพตัวตังต่อนะคนดูนะครับใช้ 3,000 นะครับเราจะรีบอัพตังให้เต็มนะครับแล้วเราก็จะมาไล่อัพเจ้าตัวพวกนี้ให้ตันทุกตัวนะคนดู นะครับ โอเคอันนี้ 3,000 แล้วก็อันนี้อีก 3,000 นะคนดูชิวๆชิวๆสบายๆ โอเคครับผมขาย Green ออกนะคนดูแล้วก็วางเจ้าตัวนี้ไปแทนนะแล้วก็มาอัพตัวตังต่อนะครับอยู่ที่ 6,000 นะ อัพให้ตัน3ตัวเลยละกันนะคนดูโอเคครับก็เดี๋ยวผมจะอัพตัวนี้ให้ตันอัพตัวนี้เพิ่มขึ้นเลเวลก่อนสักตัวหนึ่งนะคนดู นะครับมันจะได้แบบว่ามี damage หน่อยนะช่วงหลังๆเนี่ยไม่ค่อยมี damage นะครับผม โอเคครับคนดูตอนนี้เนี่ยผมได้ทำการอัพเจ้าตัวเงินตันแล้วนะเราจะไล่อัพเจ้าพวกนี้ให้ตันทุกตัวนะคนดูนะครับ เนาะ ก็เดี๋ยวไล่อัพให้ตันเลยละกันนะอัพไปนะครับก็โอเคครับตอนนี้ก็ตันมาแล้ว1ตัวนะตัวนี้นะครับผม เราก็จะไล่อัพทุกตัวเลยนะคนดูนะ ให้มันตันเนาะ โอเคมาอัพตัวนี้ต่อนะคุณดูโอเคตันไป1ตัวแล้วก็อันนี้ โอเคตันไปอีกตัวแล้วก็อันนี้นะครับ โอเค บอกเลยว่าชิวๆนะ ประมาณ wave ใกล้ๆสุดท้ายเนี่ยเราจะต้อง ปิดสคริปต์นะคนดู นะครับโอเคอัพตัวนี้ให้ตันสวยนะตอนนี้ก็ตันมาแล้ว3ตัวนะบอกเลยว่าเป็นอะไรที่ชิวๆนะคนดูนะครับ โอเคครับผมนะผมก็ไล่อัพมาจนใกล้จะเต็มทุกตัวแล้วนะคนดู ตันอีกตัวหนึ่งนะครับก็จะเหลืออีกแค่ ตัวเดียวนะคนดูเหลือตัวนี้ตัวหนึ่งนะ อัพโอเคตันแล้วนะครับแล้วก็จะมาไล่อัพกรีนต่อนะคนดูนะครับตอนนี้อยู่ที่ wave 36นะก็ยังไหวชิวอยู่นะครับยังแบบว่าได้อยู่นะยังไม่ได้แบบลำบากอะไรขนาดนั้นนะครับนะก็เดี๋ยวไปดูตอนที่ wave ใกล้ๆที่จะ60เลยละกันนะเจอกัน โอเคครับผมตอนนี้ก็มาที่ wave 58แล้วนะผมก็จะเริ่มปิดสคริปต์แล้วนะคนดูนะครับแล้วก็จะปิดสคริปต์ประมาณนี้นะคนดูประมาณ wave ที่58หรือ59แล้วก็ประมาณ60นะครับผมเพื่อป้องกันไม่ให้มันเดินเร็วเกินไปนะ เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยมอนค่อนข้างที่จะเลือดเยอะนะคนดูนะครับ โอเค skip ไปนะครับตอนนี้ก็ปิดต่อนะคนดู นะครับ สวยนะตอนนี้ บอกเลยว่าไหวชิวแน่นอนนะตอนนี้นะตอนนี้ก็ skip ไปเอ้ยไม่ต้อง skip นะครับผมนะหยุด skip ไปก่อนนะคุณดูให้มันทำ damage ไปก่อนนะครับ ตอนนี้ก็มีเจ้าตัวนี้โผล่ออกมานะไอ้บอสตะแก่นะครับผม บอสตะแก่นะเลือด2 ล้านนะครับบอกเลยว่าตึงจัดนะครับผม แต่ไอ้บอสกระต่ายในแม่งเลือด10 ล้านนะคุณดูนะครับเยอะจัดเนาะ อันนี้ก็ให้ทำ damage ไปนะครับผมโอเคครับแล้วก็พอเรา อัพตัวเสร็จแล้วนะครับเราก็ทำการขายตัวตังนะแล้วก็มาวางตัวนี้ต่อนะครับ แล้วก็เหลือ Green Lantern ไว้1ตัวนะเอาไว้แบบช่วย slow นะครับคุณดูนะ บอกเลยว่าชิล มาตอนนี้เลือดบอสก็โผล่มาแล้วนะครับอยู่ที่11 ล้านนะคุณดูบอสบัคบันนี่ของเรานั่นเองนะครับนะมาดูกันนะว่าจะไหวไหมนะครับน่าจะชิลแหละเนาะ โอเคจบละโอเคครับผมคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับมาเล่นด่านใหม่นะคุณดูนะ โดยใช้เจ้าตัว2ตัวนี้นะครับก็คือตัว ระดับLegendary นะครับแล้วก็ Green Lantern นั่นเองนะก็เป็น2ตัวที่ดีนะครับบอกเลยว่าค่อนข้างที่จะชิลจัดนะครับผมดูดิว่าเราได้อะไรบ้างนะ เดี๋ยวลองรับก่อนนะครับผม โอเคแล้วก็รับอันนี้นะครับ เราได้กล้องมานะคนดูแล้วก็พวก boost พวกอะไรอย่างนี้นะครับ โอเคขออนุญาตโชว์1กล่องแบบตึงๆนะคนดูโดยที่ตัวใหม่ออกมาชัวร์นะครับ ดูดิว่าตัวใหม่ออกจะออกไหมโอ้โหเกลือนะครับโอเคไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับคลิปนี้ไปแล้วครับ bye bye จุ๊บจุ๊บ